สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพามาดู บอนกระดาษด่างสายลุ้นที่เราซื้อมาแต่เขาไม่ยอมด่างค่ะ เราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร มาติดตามกันได้เลยค่ะ บอนกระดาษด่าง ต้นนี้ที่เราได้มาค่ะ ตอนที่เราได้มาเขาก็ยังเป็นต้นเล็กๆค่ะ ความด่างเขาจะเป็นจุดเล็กๆค่ะ สามสี่ จุดค่ะ เราซื้อมาราคาจะถูกกว่าบอนกระดาษด่างทั่วไปค่ะ เพราะเราอยากมาลุ้นค่ะ ราคาที่ถูกกว่า แต่จะต้องลุ้นค่ะ แต่เราลุ้นไปลุ้นมากลับกลายว่าจากที่เขามีความด่างเล็กน้อย ปรากฏว่าตอนนี้จากบอนกระดาษด่างที่มีความด่างเล็กน้อย กลายเป็นบอนกระดาษเขียวเต็มตัวเลยค่ะ แม้กระทั่งหน่อของเขาก็ยังเป็นบอนกระดาษเขียวเลยค่ะ เขายังไม่มีความด่างเลยค่ะ เราก็นำเขามาปลูกไว้ในสวนเลยค่ะ เมื่อเรานำมาปลูกไว้ในสวนเราก็ดูแลเขาอย่างดีค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีเราก็ใส่ให้เขาค่ะ ส่วนฮอร์โมนต่างๆเราก็ใส่ค่ะ สูตรไหนใครว่าดีเราก็ใส่ให้เขาหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนมสด นมเปรี้ยว เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำซาวข้าว เราใส่ให้เขาหมดค่ะ แต่ปรากฏว่า เขาก็ยังไม่ด่างสักทีค่ะ เราจึงจะต้องลุ้นต่อไปค่ะ บางคนเขาก็บอกว่าอาจจะต้องรอหน่อที่เขาแตกมารุ่นที่สี่และรุ่นที่ห้าเขาก็อาจจะด่างก็ได้ค่ะ แต่เราว่าถ้าเขาไม่ด่าง ทำยังไงเขาก็ไม่ด่างค่ะ บางทีพ่อแม่ด่าง ลูกไม่ด่างก็ยังมีค่ะ อาจจะเป็นเพราะเขากลายพันธุ์ค่ะ ต้นบอนกระดาษเขียวต้นนี้ค่ะ สรุปง่ายๆ เมื่อเราซื้อบอนกระดาษด่างสายลุ้นแล้วเขาไม่ด่าง เราก็ควรจะแก้ไขด้วยการ ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยคอก หรือใส่ฮอร์โมนสูตรต่างๆ ที่ใครว่าดีเราใส่หมด เมื่อเขายังไม่ด่าง วิธีแก้ไขง่ายๆค่ะ เราก็นำมาปลูกเพื่อทำไม้ประดับ ไม้ตกแต่งบ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะนำมาปลูกเพื่อบังร่มให้กับต้นไม้อื่นก็ได้ค่ะ ค่ะ ทางที่ดีถ้าเราจะซื้อบอนกระดาษด่าง เราควรจะซื้อที่มีความด่างค่ะ ถ้าสายลุ้นยังไงเขาก็เป็นสายลุ้นค่ะ ความด่างก็คงจะยากค่ะ เราจะให้ชัวร์เราควรจะซื้อบอนกระดาษด่างไปเลยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นแรกที่เราซื้อสายลุ้นมาค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อบอนกระดาษด่างสายลุ้นอีกเลยค่ะ เพราะยังไงสายลุ้นก็คือสายลุ้น ทำยังไงเขาก็ไม่ด่างหรอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่มารับชมคลิปนี้ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ